ฉันคือนักเรียนอนุบาล เรียนเรื่องนิพพานพบสามโลกัน
อากงเป็นคนเชื้อสายจีนอยู่ที่จังหวัดสุรินทร์ ช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง อากงได้รู้สึกสำนึกรักบ้านเกิด จึงได้เดินทางไปประเทศจีน เพื่อช่วยประเทศจีนรบ อากงได้ไปรู้จักชาวจีนคนหนึ่งซึ่งชาวจีนคนนี้เห็นว่า อากง กล้าหาญดี มีมโนปณิธานที่ยิ่งใหญ่ จึงยกน้องสาวให้อากงดูแล น้องสาวชาวจีนนั้นก็คืออาม่าของผมนั่นแหละ อากงอาม่ามีลูกสาวอยู่2 คน ซึ่งลูกสาวคนที่สองก็คือแม่ของผมครับ ตั้งแต่ผมจำความได้ก็เห็นอาม่าเป็นอัมพาต นั่งอยู่บนรถเข็นแล้ว แม่เล่าให้ฟังว่าอากง <laughs> นักรบดูดฝิ่นจนตาย ตั้งแต่แม่ยังเด็ก ส่วนอาม่าที่บั้นปลายชีวิตถูกลูกสาวคนโตขอยืมเงินไปหลายหมื่นบาท แล้วขอลืม <laughs> อาม่าก็ <laughs> เสียใจมาก จึงไปกิน ยาบำรุงจีน จนน็อก <laughs> ล้มลงเป็นอัมพาตเพราะกินเกินขนาด ประชดลูกสาวคนโต ตอนหลังคุณแม่จึงไปรับอาม่ามาดูแลที่บ้านและเสียชีวิตอย่างสงบรวมอายุได้66 ปี แม่ของผมมีอาชีพเป็นครูคุณครูมาอีกแล้ว ได้รู้จักคุณพ่อของผมจากเพื่อนๆที่เป็นแม่สื่อให้ พ่อและแม่จึงแต่งงานกันมีลูกทั้งหมด3 คน ผมเป็นคนสุดท้องเมื่อตอนแม่คลอดลูกคนที่สองออกมาซึ่งเป็นลูกสาวที่น่ารักมาก เป็นเด็กที่เรียบร้อย ไม่ร้องไห้ ไม่งอแงเหมือนเด็กคนอื่นเลย <laughs> ผ่านไปหลายปี <laughs> ก็เป็นอย่างนี้อีกจนแม่เริ่มสงสัย <laughs> เพราะนอกจากไม่ร้องไห้และงอแงแล้วยังไม่ยอมพูดด้วย สงบเสงี่ยมทีเดียว แม่จึงเริ่มพาไปรักษาตามสถานที่ต่างๆ พระเกจิที่ดังๆตั้งแต่เหนือจรดใต้ทั้งพวกเขาทรงไสยศาสตร์ที่ดังๆก็พาไปรักษา โดยดูจากหนังสือโลกทิพย์ <laughs> ในใจลึกๆของแม่รู้สึกว่าลูกสาวป่วยธรรมดาธรรมดา ไม่ได้ปัญญาอ่อนเพราะหน้าตาน่ารักมากๆดูปกติเหมือนเด็กทั่วไป แม้จะพาไปรักษากี่ที่กี่ที่ก็ไม่มีใครรักษาได้เลย แม่หมดเงินไปเยอะ แล้วก็เหนื่อยใจมากในสุดจึงเริ่มยอมรับความจริงว่า ลูกสาวเป็นปัญญาอ่อน แล้วก็ได้เลยเริ่มหันมาศึกษาหลักพุทธศาสนาเพื่อหาทางพ้นทุกข์ โดยเริ่มจากไปตามวัดชื่อดังต่างๆดีมากเลยไปทำบุญทุกวัด วัดไหนดังๆแม้ไม่ดังก็ไปได้นะจ๊ะ แม่ผมไปมาหมดแล้วครับ ในตอนหลังแม่พาผมไปวัดแทนพี่สาว จนปี2527แม่ฝันว่าแม่ไปเรียนหนังสือ แม่ก็เงงเพราะว่าลูกก็3 คนแล้วทำไมยังต้องไปเรียนหนังสืออีกนี่แม่ฝันไปนะจ๊ะ ฝันอยู่หลายอาทิตย์หลังจากนั้นไม่กี่วันแม่ก็ได้มาเจอวัดวัดหนึ่งชื่อว่า วัดพระธรรมกาย จากหนังสือโลกทิพย์ แม่ก็ได้ลองพาลูกๆมาวัดดู ตั้งแต่นั้นมาแม่ก็สร้างบุญสร้างบารมีกับหลวงพ่อและคุณยายสะบั้นหันแหลกจนถึงปัจจุบัน ไม่ได้ไปที่ไหนอีกเลย ตอนนั้นผมก็อายุ4 ขวบ พี่ชายอายุ12 ปี ตอนแรกๆก็มาเฉพาะวันอาทิตย์ มีอยู่อาทิตย์หนึ่งผมนั่งอยู่กับพี่ชายนะมีลุงคนหนึ่งเข้ามาคุยด้วย ลุงคนนั้นคุยไปคุยมาลุงก็เลยชวนมาเป็นอาสาสมัครช่วยงานวัด สุดยอดของลุงเลย ต่อให้มาวันเสาร์ผมและพี่ชายก็รับปาก พอถึงวันเสาร์ก็พากันนั่งรถเมล์มาที่วัด แต่ลืมถามลุงว่าจะให้ มาช่วยแผนกไหน ก็ไม่เป็นไร พอมาถึงวัดก็ไม่เห็นใครเลย หาลุงก็ไม่เจอ ก็พากันเดินไปเรื่อยๆ เดินไปถึงโรงครัว เจอหน้าพี่ๆที่โรงครัว พวกพี่ๆเขาก็เรียกผมทานข้าวก่อน เห็นไหมจ๊ะ เหมือนคนรู้จักคุ้นเคยกันเฉยเลยครับ ตั้งแต่นั้นมาผมก็กลายเป็นอาสาสมัครที่โรงครัวครับ เพราะอยู่ตรงนี้อิ่มเสมอ บอกอาหารที่อร่อยที่สุดในโลกคือโรงครัว จะมาช่วยงานในวันเสาร์อาทิตย์และช่วงปิดเทอมครับ ช่วงปิดเทอมนี่แหละครับที่ผมและพี่ชายจะได้มาเจอคุณยายมหารัตนอุบาสิกาแจงขนยุงทุกวันเลยครับ คุณยายท่านจะชอบมาตรวจดูความเรียบร้อย ใครทันคุณยายบ้างจ๊ะ มีบุญมาก ดูความสะอาดแล้วมักจะให้พรกับทุกคนที่มากราบคุณยายว่าให้รวยนะ มีหลายครั้งที่พี่ชายของผมเดินผ่านมาพอดี พี่อริพันธ์ก็มักจะสะกิดคุณยายแล้วก็พูดว่า ยาย อย่าให้พรเด็กคนนี้หน่อยสิ ให้เขาร่ำรวย ให้ออกไปแล้วร่ำรวยหน่อยนะจ๊ะยาย คุณยายก็หันมามองหน้าพี่ชาย แล้วก็ยิ้มยิ้ม แล้วก็เดินหนีไปเลยครับ เป็นอย่างนี้10 กว่าครั้ง คุณยายไม่ยอมให้พรพี่ชายผมเลย เรื่องนี้มีเหตุ แต่คุณยายกลับพูดว่า อย่าดื้อนะ อย่าซนนะ เดี๋ยวไปเกิดเป็นลิง ไปเกิดเป็นลิงไม่รู้ด้วยนะ บางครั้งคุณยายก็เดินมาถามพี่ชายว่า รู้จักน้ำที่อยู่ในแก้วไหม เห็นไหม พี่ชายก็ตอบว่ารู้จักครับ คุณยายก็ถามต่อว่า ถ้าเติมน้ำจนล้นน่ะน้ำมันก็ล้นแก้วใช่ไหม พี่ชายก็ตอบว่าใช่ครับ คุณยายก็บอกว่าตอนนี้เธอมันเหมือนน้ำปริ่มๆแต่เธอบวชให้ยายน้ำก็จะล้นแก้ว บุญก็จะเกิดอย่างมหาศาลทีเดียว มีอยู่ครั้งหนึ่งพี่ชายห่างวัดเพราะไปทำงานข้างนอก เพื่อพี่ชายเนี่ยไปจีบผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ย แต่จีบไม่ติด แค้นใจมากเลยส่งพี่ชายไปจีบแทน สุดท้ายพี่ชายก็เลยโอเคกับผู้หญิง แล้วก็มีลูกสาวคนหนึ่งครับ เกิดวันมาฆบูชา วันหล่อรูปหลวงปู่ทองคำองค์แรกปี 2537 ป้าทวีเลยตั้งชื่อให้ว่ามาฆมงคล ในช่วงแรกพี่ชายไม่ยอมบอกใครเลยครับ เพราะพี่ชายในวัยเด็กเคยลั่นวาจาไว้ว่า โตขึ้นจะครองตัวเป็นโสดประพฤติพรหมจรรย์ แม้แต่พระอาจารย์และพี่ที่แผนกโรงครัวก็ไม่มีใครทราบเลยครับ เพราะพี่ชายก็ยังมาวัดทำตัวตามปกติ พอดีมีนักศึกษามหาลัยเกษตร2 คนมาช่วยงานที่โรงครัว พระอาจารย์ที่โรงครัวให้พี่ชายพานักศึกษามหาลัยเกษตร2 คนนี้ ไปขอพรคุณยาย พอคุณยายเห็นหน้าของพี่ชายตอนนั้นแหละครับ คุณยายก็ทักเลย ทักพี่ชายว่า เธอน่ะมันดื้อ ทำแบบนี้ได้ไง เธอมันมีหน้าที่นะ พูดเสร็จแล้วคุณยายก็ยิ้มยิ้มแล้วก็เดินจากไป ในวัยเด็กพี่ชายเคยตั้งใจว่าโตขึ้นจะเลี้ยงดูพ่อแม่ และครอบครัวอยู่สุขสบาย แต่ในช่วง IMF สถานการณ์การเงินเริ่มมีปัญหา พี่ชายก็เริ่มเครียดมาก เครียดทั้งเรื่องงานเครียดทั้งเรื่องเงิน ไม่พอจุนเจือครอบครัว ไม่สามารถทำตามที่หวังตั้งใจไว้ได้ จนทำให้กลายเป็นคนขี้หงุดหงิดและโมโหร้าย ถ้ามีใครมาถามเรื่องครอบครัว แล้วก็มักจะมีคนมาถามเรื่องนี้บ่อยด้วย ก็จะหงุดหงิด จะมีครั้งหนึ่งพี่ชายขับรถอยู่ดีๆคนที่นั่งมาในรถก็ถามเรื่องความเป็นอยู่ของครอบครัว ตอนนั้นแล้วพี่ชายก็ระเบิดอารมณ์ขึ้นมาทันที โดยการขับรถเร็วและอันตรายมาก พอถึงที่หมายก็ขว้างกุญแจรถทิ้ง มีบ่อยครั้งที่ชอบทำร้ายตัวเองและเกือบจะฆ่าตัวตายหลายครั้ง น้อยใจตัวเองที่ไม่สามารถทำในสิ่งที่ตัวเองหวังตั้งใจไว้ได้ บางครั้งเคยคิดจะโดดตึกตายพร้อมลูกสาวนะ แต่ก็รอดมาได้ทุกครั้ง ในวัยเด็ก ผมกับพี่ชายเนี่ย มีเรื่องที่แปลกและแตกต่างอยู่เรื่องหนึ่งครับ คือ พี่ชายในวัยเด็กเนี่ย พี่ชายในวัยเด็ก มองสาวๆคนไหนก็ไม่สวย แต่พอพี่ชายเป็นหนุ่ม มองใครๆก็สวย งามบาดใจไปหมดเลยครับ ต่างกับผมอะ ตอนเด็กมองสาวๆคนนั้นก็สวยไปหมด แต่พอโตเป็นหนุ่มตอนนี้ก็เริ่มมองสาวๆไม่ค่อยสวย หลังจากผมจบปวช.ผมก็ไม่ยอมเรียนต่อ เพราะเป็นช่วงที่หลวงพ่อเริ่มสร้างมหาธรรมกายเจดีย์ ผมเลยขอพระอาจารย์รูปหนึ่งเข้าไปทำงานในศูนย์ฝึกทักษะโรงหล่อพระ ผมอยู่ในแผนกประดิษฐานแผนกสุดท้ายของโรงหล่อ งานหลักของผมก็คือขับรถรับส่งพระ และพนักงานที่มารับบุญที่โรงหล่อถ้าว่างๆก็ไปช่วยติดตั้งองค์พระบ้างยกองค์พระให้พี่ๆเข้าคีย์เข้าคอมพิวเตอร์บ้าง ทุกคนทุ่มเทกันมากทั้งพระอาจารย์และพนักงานต่างอดหลับอดนอนกันเป็นเวลาหลายเดือน นี่เกิดมาสร้างบารมีก็ต้องอย่างนี้นะจ๊ะ ถ้าเข้ามาสู่องค์กรแล้วต้องสู้ ต้องสู้เลย ในวันที่องค์พระติดตั้งเสร็จ2 sector คือ2ใน3ส่วนของเจดีย์ ก็เกิดเหตุอัศจรรย์ขึ้นถึง3ครั้งครับ ซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่ประทับใจไม่เคยลืมจนถึงทุกวันนี้เลยครับ คือในเวลาเช้าก็เกิดเหตุการณ์พระอาทิตย์ทรงกรด ในเวลาเย็นก็เกิดเหตุการณ์อัศจรรย์ตะวันแก้ว พอตกกลางคืนก็เกิดเหตุการณ์พระจันทร์ทรงกรด ซึ่งในวันนั้นมีเหตุการณ์อัศจรรย์ถึง3อย่างในวันเดียว เป็นวันที่ทางพี่ๆทีมงานและผมประทับใจ และปลื้มมาจนถึงทุกวันนี้ที่ได้เห็นเหตุอัศจรรย์ ที่ไม่เคยเห็นมาก่อนในรอบหลายร้อยหลายพันปีในวันเดียวเห็นครบทุกอย่างเลยครับ ก่อนบวชผมนั่งอยู่กับแม่ที่หอฉัน อยู่ดีๆแม่ก็บอกว่า ลูก บวชได้แล้วแหละ ถึงเวลาบวชแล้ว แม่พูดก่อนสักพักหนึ่งก็มีพระรูปหนึ่งเข้ามาคุยด้วย คุยไปคุยมาท่านก็บอกว่าบวชได้แล้วแหละ แล้วท่านก็เดินจากไป ไม่นานนักก็มีพระอีกรูปหนึ่งเป็นพระเถระครับ พระเถระ ท่านก็เดินเข้ามาคุยด้วยอีก คุยไปคุยมาท่านก็บอกให้บวชอีก ผมเห็นว่าจู่ๆมีคนมาทักให้บวชถึง3ท่าน วันเดียวแบบนี้ไม่บวชคงไม่ได้แล้ว ก็เลยตัดสินใจบวชธรรมทายาทภาคฤดูร้อนรุ่นที่33ปัจจุบันนี้ได้มีโอกาสมารับบุญที่กองการ์ตูน ที่เขียนไปเมื่อกี้เนี่ยที่ในเพลงต่างๆนั่นแหละ ประจำโรงเรียนอนุบาลฝันในฝันวิทยาครับ คำถาม บุพกรรมใดจะทำให้อาม่าถูกลูกสาวคนโตของตัวเองยืมเงินแล้วไม่คืน อาม่าเลยน้อยใจไปกินยาบำรุงเกินขนาดเพื่อประชดลูกสาวตัวเองจนน็อก ล้มลงทำให้เป็นอัมพาตอยู่หลายปีขึ้น อากงและอาม่าก่อนตายคตินิมิตเป็นอย่างไรครับ ตายแล้วไปไหนได้รับบุญที่แม่และผมอุทิศไปให้หรือไม่ครับ พี่สาวแม่ได้ขอลืมเงินอาม่าบั้นปลายชีวิตเปิดสำนักเข้าเจ้าเข้าทรงใกล้ๆวัดนี่แหละครับ ภายหลังเข้าทรงจนเป็นมะเร็งตาย มีคตินิมิตอย่างไรได้รับบุญที่แม่อุทิศไปให้หรือไม่ครับ พ่อและแม่ของผมสร้างบารมีมากับหมู่คณะอย่างไรพุทธันดรที่แล้ว พ่อและแม่ได้มาสร้างบารมีกับหมู่คณะหรือไม่เพราะเหตุใดครอบครัวของผมถึงต้องย้ายบ้านกันบ่อยมากครับ ก่อนเข้าวัดแม่ฝันอยู่หลายอาทิตย์ว่าไปเรียนหนังสือ หมายความว่าอย่างไรหมายถึงได้มาเป็นนักเรียนโรงเรียนอนุบาลฝันในฝันวิทยาหรือเปล่าครับ เพราะเหตุใดคุณยายถึงไม่ได้ให้พรพี่ชายไปรวยเหมือนคนอื่นๆครับ ที่คุณยายบอกพี่ชายว่าถ้าเธอบวชให้ยายน้ำมันก็ล้นแก้วแล้ว หมายความว่าอย่างไรครับ เพราะเหตุใดในช่วงที่พี่ชายปิดเรื่องที่แอบไปมีครอบครัว คุณยายถึงทักพี่ชายว่า เธอทำอย่างนี้ได้ไงอ่ะ เธอมีหน้าที่นะ หมายถึงหน้าที่อะไรครับ บุพกรรมใดทำให้พี่ชายโมโหร้ายคิดมากขี้น้อยใจและคิดจะฆ่าตัวตายหลายครั้ง จะมีวิธีแก้ไขอย่างไรครับ เพราะเหตุใดพี่ชายมักจะได้ยินได้ฟังธรรมะ ที่ละเอียดลึกซึ้งและเรื่องอจินไตยบ่อยมาก เคยอธิษฐานจิตมาหรือไม่อย่างไรครับ พุทธนที่แล้วพี่ชายลงมาสร้างบารมีกับหมู่คณะอย่างไรและลงมากี่รอบครับ ลูกสาวของพี่ชายที่เกิดวันมาฆบูชาตรงกับวันหล่อรูปหลวงปู่ทองคำปี37มาจากดุสิตหรือเปล่าครับ บุพกรรมใดทำให้พี่สาวผมปัญญาอ่อนพูดไม่ได้ และครอบครัวผมเคยทำบุพกรรมใดมาร่วมกับพี่สาวครับ ทีมงานแผนกประดิษฐานได้ทุ่มเทแรงกายแรงใจติดตั้งองค์พระธรรมกายจำตัว เพื่อประดิษฐานที่มหาธรรมกายเจดีย์จะมีอานิสงส์อย่างไรครับ เหตุอัศจรรย์ที่เกิดขึ้นถึง3 ครั้งในวันเดียวกันนั้นเกิดขึ้นได้อย่างไร เป็นเพราะเหตุใดจึงบันดลบันดาลให้เกิดเหตุอัศจรรย์เช่นนั้นครับ ลูกสร้างบารมีกับหมู่คณะมาอย่างไร พุทธันดรที่ลามีหน้าที่ใดในกองทัพธรรมลงมากี่รอบ เหตุใดลูกจึงได้มาบวชมีผังบวชหนาแน่นหรือไม่ครับ ลูกเคยสร้างบารมีกับทีมงานกองการ์ตูนอย่างไร พี่ๆทีมงานเคยทำหน้าที่ใดในกองทัพธรรม จะเอาจริงเลย ชาตินี้จึงมาทำการ์ตูนประกอบโรงเรียนฝันในฝัน และจะมีอานิสงส์จากการรับบุญในหน้าที่นี้อย่างไรบ้างครับ หลับตาฝันเป็นตุเป็นตาตื่นขึ้นมา แล้วก็นำมาเล่าให้ฟังเป็นนิยายปารัมปรากันจ้า อาม่าถูกลูกสาวคนโตขอยืมเงินแล้วไม่คืน ทำให้อาม่าน้อยใจไปกินยาบำรุงเกินขนาดน่ากินหูฉลาม เพื่อไปช็อตลูก ล้มลงน็อกจะเป็นเหตุให้เป็นอัมพาตอยู่หลายปีเพราะ ไม่ได้เกี่ยวกินยาบำรุงหรอกเพราะกรรมในอดีต ชาติชาติหนึ่ง ท่านน่ะ เกิดเป็นลูกสาว มักจะทำให้คุณแม่ในชาตินั้นน้อยใจเสมอ
โอ้
และชาตินั้นท่านเป็นคนดื้อ มักจะขอเงินแม่บ้าง ขอยืมเงินแม่บ้าง แต่ก็ไม่เคยคืนเลยโดยมีข้ออ้างสารพัด รวมกับกรรมฆ่าสัตว์ทำอาหารมาส่งผลในชาตินี้จ้ะ จึงทำให้เป็นเช่นนั้นไม่เกี่ยวกับการกินยาบำรุงเกินขนาด อากงอาม่าตายแล้วอากงก็มีคตินิมิตดำมืด ก็ไปอยู่มหานรกขุมห้าด้วยกรรมสูบฝิ่นจนตาย กำลังโดนนายนิรยาบาลเอาขี้เถ้าร้อนกรอกปากและกลบลงไปในหลุม ตายเกิดตายเกิดนับครั้งไม่ถ้วนทุกข์ทรมานมากไม่อาจจะรับบุญได้จ้ะ อาม่าได้ไปเกิดใหม่เป็นมนุษย์ได้ระยะหนึ่งแล้วเป็นเด็กผู้หญิงเพราะหมดกรรมจึงรับบุญที่อุทิศไปให้ไม่ได้จ้ะ พี่สาวแม่ที่ขอยืมเงินอาม่าต่อมามาเปิดสำนักสงฆ์ ตายด้วยโรคมะเร็งเพราะกรรมปาณาติบาต ได้ฆ่าสัตว์ทำอาหารและค้าขายในอดีตกรรมฆ่าสัตว์ทำอาหารในปัจจุบันมาส่งผลจ้ะ ตายแล้วด้วยคตินิมิตดำมืดได้ไปมหานรกขุมสี่ ด้วยกรรมที่ตั้งสำนักทรงหลอกลวงเพื่อนมนุษย์ผู้โง่เขลา
โอ้
จะต้องลงไปอีกหลายขุมเช่นขุมสองเพราะผิดศีลหลายข้อ กำลังโดนนายนิรยาบาลเฆี่ยนด้วยแส้เหล็กร้อน เฆี่ยนภายหลังจากลอกผิวหนังออกก่อน
เออ
ลอกผิวหนังเสร็จแล้วถึงจะแส้เหล็กร้อนตี ตายเกิดตายเกิดนับครั้งไม่ถ้วนทุกข์ทรมานมาก ยังรับบุญที่อุทิศไปให้ไม่ได้แต่บุญได้ไปคอยอยู่ที่ยมโลกจ้ะ ครอบครัวของลูกต้องย้ายบ้านบ่อยเพราะกำลังทานบารมีในอดีตย้อนเนื่องจากทำขยักขย่อนไม่ต่อเนื่อง พ่อแม่เคยสร้างบารมีกับหมู่คณะมาแบบกองเสบียง ประเภทตามอารมณ์คือทำบ้างไม่ทำบ้าง พุทธันดรที่ผ่านมาพ่อแม่ก็เป็นชาวเมือง ได้สร้างบารมีกับหมู่คณะแบบห่างๆจ้ะ เป็นชาวเมือง แต่ก็สร้างห่างๆ ก่อนเข้าวัดแม่ฝันว่าไปเรียนหนังสืออยู่หลายอาทิตย์นั้นก็หมายถึงว่า ต่อไปจะได้มาศึกษาธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแต่ไม่ได้หมายถึง โรงเรียนอนุบาลฝันในฝันวิทยา จ้ะ คุณยายไม่ให้พรพี่ชายว่าให้ไปรวยเหมือนคนอื่นเพราะว่า คุณยายท่านเห็น ว่าพี่ชายเนี่ยไม่ใช่เส้นทางกองเสบียง แต่เป็นเส้นทางออกบวชเหมือนตัวลูกจ้ะ ที่คุณยายบอกพี่ชายว่าถ้าคุณบวชให้ยายน้ำมันก็ล้นแก้วแล้วหมายถึงว่า พี่ชายมีบุญด้านนี้มา ถ้าบวชเหมือนตัวลูกผังบวชก็จะหนาแน่น เหมือนน้ำที่ล้นแก้ว แต่ถ้าไม่บวชผังนี้ก็จะพร่องไปจ้ะ ในช่วงที่พี่ชายแอบไปมีครอบครัวและปิดเรื่องนี้ แต่ว่าเมื่อมาเจอคุณยายท่านทักว่าเธอทำอย่างนี้ได้ไง เธอมีหน้าที่นะ หมายถึงว่าพี่ชายทำผิดหน้าที่ผิดผังเดิม แล้วคุณยายท่านทราบ ท่านเห็นท่านยังทักดังนั้นจ้ะ หน้าที่นั้นก็คือต้องมาบวชสร้างบารมีไม่ใช่ให้ไปมีครอบครัวจ้ะ พี่ชายมโหร้ายคิดมากคิดน้อยใจและคิดจะฆ่าตัวตายหลายครั้งเพราะทำผิดผัง ไม่ใช่หน้าที่ตนที่เขาให้มาทำถึงทำต่อไปก็ไม่รุ่งเรือง อีกทั้งบุญในตัวก็หย่อนลงไปด้วย ทำให้บาปกุศลเก่าที่ช่องส่งผลทำให้อารมณ์ขุ่นมัวเครียดมาก และคิดหาทางออกในการฆ่าตัวตายหลายครั้ง ถ้าฆ่าตัวตายก็พลัดกันนานทีเดียวเลย แต่ดีที่ว่าไม่มีกรรมฆ่าตัวตายในอดีตมาจ้ะ จะแก้ไขก็ตั้งใจเลี้ยงลูกให้ดีจนกว่าจะโต แล้วก็อย่ามีใหม่อีกก็แล้วกัน อย่าเข็ดชั่วคราว ให้เข็ดถาวร มาถึงเวลาสว่างก็ให้ออกบวชจ้ะ คุยกับดาริ่งให้ดีกันแล้วกัน พี่ชาย มักจะได้ยินได้ฟังธรรมะเรื่องละเอียดลึกซึ้งและเรื่องอจินไตยบ่อยๆมากเพราะ พี่ชายมีจริตอัธยาศัยชอบฟังเรื่องเหล่านี้จึงได้ดึงดูดให้มาได้ยินได้ฟัง เรื่องเหล่านี้จากพระอาจารย์บ้างจากผู้ที่รู้เรื่องเหล่านี้บ้างจ้ะ พุทธนานที่ผ่านมาพี่ชายก็ได้เป็นกุลบุตรออกบวชตามพระราชาองค์ที่ออกบวช โดยทำหน้าที่เผยแผ่จนตลอดชีวิต มีผลการปฏิบัติธรรมพอตัวรอดกลับดุสิตบุรีได้แต่ลงมารอบเดียว เพราะในพุทธันดรนั้นก็เกือบจะลาสิกขาหลายรอบแล้ว แล้วก็ได้ลงมาเพียงรอบเดียวจ้ะ ลูกสาวของพี่ชายก็มาจาก ที่ดี ให้ประคองให้ดีในช่วงวัยรุ่นจ้ะ พี่สาวปัญญาอ่อนพูดไม่ได้เพราะกรรมดื่มสุราทั้งในชาติที่เป็นผู้หญิงและเป็นผู้ชายหลายๆชาติ มารวมส่งผลให้ปัญญาอ่อนจ้านี่ดื่มสุราดื่มน้ำเมา ครอบครัวลูกในอดีตพ่อกับแม่เคยขายเหล้าและเลี้ยงเหล้า ก็เลยดึงดูดเอาผู้ที่มีกรรมสุรามาเกิดเป็นลูกจ้า ทีมงานแผนกประดิษฐานได้ทุ่มเทแรงกายแรงใจติดตั้งองค์พระธรรมกายประจำตัวที่มหาธรรมกายเจดีย์ จะมีอานิสงส์โดยย่อคือจะได้มีส่วนแห่งบุญของผู้ที่สร้างพระทุกองค์เลย จะมีรูปร่างสง่างามมีผิวพรรณผ่องใสดุจดังทองคำ จะได้เกิดในตระกูลของเศรษฐีผู้ใจบุญ จะได้เกิดในร่มเงาพระพุทธศาสนาจะมีพละกำลังมาก จะมีดวงตาเห็นธรรมได้เข้าถึงพระธรรมกายจะมีอภิญญาเป็นต้นจ้า เหตุอัศจรรย์เกิดขึ้นในวันเดียวกันคือตอนเช้าพระอาทิตย์ทรงกรด ตอนเย็นเกิดอัศจรรย์ตะวันแก้วตอนกลางคืนพระจันทร์ทรงกรดพระ อานุภาพแห่งบุญที่ทุกคนตั้งใจทุ่มเททำงานนี้ ด้วยใจได้เป็นกุศลบันดาลให้สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้น ก็ยังจิตให้เบิกบานบันเทิงบุญจ้ะ ลูกสร้างบารมีกับหมู่คณะมาเมื่อพุทธันดรที่แล้ว ได้เป็นกุลบุตรออกบวชตามพระราชาองค์ที่ออกบวช ได้ทำหน้าที่เผยแผ่จนตลอดชีวิต มีผลการปฏิบัติธรรมได้เข้าถึงองค์พระใสๆประคองตัวกลับดุสิตบุรีวงบุญพิเศษได้จ้ะ ได้ลงมา2 รอบ โดยบวชทั้ง2 รอบจนตลอดชีวิตผังบวชนี้จึงหนาแน่น แต่ก็อย่าประมาทในการดำเนินชีวิตให้แบ่งเวลานั่งสมาธิ สวดมนต์ร่วมกับหมู่คณะ และหมั่นตอกย้ำสมณสัญญาให้หนาแน่นด้วยนะจ๊ะ พี่ๆทีมงานกองการ์ตูนพุทธันดรที่ผ่านมา บางองค์ก็เป็นกุลบุตร บางองค์ก็เป็นทหารพระราชาองค์ที่ออกบวชนี่ใน7 องค์นี่แหละ ได้ออกบวชตามพระราชาองค์ที่ออกบวชได้เป็นกำลังในการเผยแผ่ธรรมะ ส่วนในปัจจุบันก็เป็นไปตามยุคสมัยของการเผยแผ่ที่มีเทคโนโลยีสูง ก็ประยุกต์เข้าด้วยกัน แต่ละองค์ก็มีผลการปฏิบัติธรรมได้เข้าถึงองค์พระภายในและกลับดุสิตบุรีได้ ส่วนใหญ่จะได้ลงมา2 รอบ ส่วนใหญ่นะจ๊ะ7 องค์ ส่วนใหญ่ก็5ก็ส่วนใหญ่6ก็ส่วนใหญ่ อานิสงส์ที่ยากจากการได้รับบุญนี้คือ จะมีดวงปัญญาแตกฉานจะมีอารมณ์ดีอารมณ์สบายจิตเบิกบานอยู่เป็นนิจ ถ้ามานั่งสมาธิจะเข้าถึงธรรมะได้โดยง่าย ถ้ามันนะจ๊ะ ถ้ามันตอกย้ำสมณสัญญาก็จะมีผังบทหนาแน่นเป็นต้นจ้ะ ชาตินี้มาเจอกันแล้วให้ตั้งใจสร้างบารมีเต็มที่ในทุกบุญ เราอธิษฐานจิตตามที่ไปดุสิตบุรีวงบุญวิเศษ เขตบรมโพธิสัตว์จะได้พลัดกันเลยจ้า
ฉัน คือนักเรียนอนุบาล เรียนเรื่องนิพพานพบสามโลกัน